เปิดหน้าสแตนด์อินมิวนิษฐากับฉากช่วยพี่เธียรคือเธอคนนี้นี่เองค่ะ เป็นละครที่เปิดตัวได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ทางช่อง 33 ที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มอย่างหมากปริญ กับนางเอกสาวมิวนิษฐาค่ะ ซึ่งผู้จัดคนเก่งของเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย นั่นก็คือสาวแอนทองประสมนั่นเอง ที่เจ้าตัวจำลองภาพในนิยายเรื่องดังออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยเนื้อหาที่น่าติดตาม พร้อมทั้งภาพ แสง สีและเสียงทุกอย่างดูลงตัวไปหมดค่ะ จนตอนนี้ได้ on air ไปถึง EP ที่ 12 กันแล้วสำหรับเบื้องหลังฉากรถตกน้ำของพี่เธียรที่เมยต้องลงไปช่วยในน้ำนั้น งานนี้สแตนด์อินของเธอ ซึ่งเป็นผู้จัดอย่างสาวแอนทองประสมนั่นเองค่ะ ลงทุนเล่นเอง โดยเป็นการถ่ายทำใต้น้ำ มีผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพใต้น้ำคอยประกบอยู่แบบใกล้ชิด และในฉากจะเห็นเฉพาะรูปร่าง มือ และด้านหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งสาวแอนพูดเองเลยว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆค่ะ